พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ และทรงมีพระเมตตาต่อพสกนิกร ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้านการพัฒนาข้าวไทย และทรงห่วงใยชาวนา ซึ่งเปรียบเสมือนกระดูกสันหลังของประเทศมาโดยตลอด
ที่จริงหลายท่านคงทราบนะคะว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีความรอบรู้เรื่องข้าวมากมายดิฉันเนี่ยประทับใจทุกครั้งที่ได้เฝ้าพระองค์ท่านและได้ยินพระองค์ท่านตรัสท่านทราบอย่างลึกซึ้งทราบทั้งทางวิชาการและทางประสบการณ์ดิฉันต้องบอกว่าตัวเองก็เป็นนักวิจัยข้าวนะคะแต่มีความประทับใจในความรอบรู้ของท่านเป็นอย่างยิ่งแล้วเมื่อมีความรอบรู้ท่านก็จะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้มาช่วยเหลือชาวนาซึ่งเป็นที่รักของพระองค์ชาวนาเนี่ยเป็นพลเมืองประเภทที่ที่ที่ใหญ่มากของประเทศไทยท่านก็พยายามให้ความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาในทุกๆทางที่ท่านมีโอกาสทั้งในการให้ทฤษฎีใหม่ในการทำให้การผลิตข้าวเนี่ยมีประสิทธิผลมากขึ้นโดยเฉพาะสำหรับท้องถิ่นที่น้ำมีน้อยซึ่งทุกคนก็ทราบว่าจะปลูกข้าวได้มันต้องมีน้ำอะไรอย่างเงี้ยโครงการอีกมากมายที่พระองค์ท่านแม้แต่ท่านปลูกข้าวในพระราชวังเองนะคะเพราะว่าพระองค์ท่านก็มีการศึกษาวิจัยเพื่อที่จะสามารถที่จะนำความรู้ต่างๆเหล่านี้ไปช่วยเหลือชาวนาโดยตรงซึ่งก็เป็นที่รอบรู้แก่ทุกคนนะคะ